สวัสดีค่ะ อ่ะมาดูวิธีการทำเลือดกันนะคะ นำเลือดนะคะ มาละลาย เสร็จแล้วก็มาขยำด้วยตะไคร้กับใบเตยนะคะ เพราะว่าจะดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง แป้งมันด้วยนิดหน่อยนะคะ ใส่เพื่อเวลาเรานึ่งจะได้นิ่มนะคะ สูตรคุณยายคือใส่เกลือใส่แป้งมันนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยคนอร์นะคะ ขยำให้เข้ากัน แล้วเราก็นำมากรองนะคะ กรองในกระชอนนะคะ เพื่อเอาตะไคร้เอาเศษใบเตยออกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะคะ นึ่งก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นึ่งไฟอ่อนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรง คนนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นึ่งค่ะ ใกล้ความจริงแล้วเห็นไหมเลือดเป็นก้อนแล้ว สิบนาที ตั้งต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เลือดอีฉันนะคะ ไม่มีฉันก็ทำเองนะคะ อืม ใกล้ความจริงแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่ง เลือดก้อนเราก็จะได้ใส่น้ำเงี้ยวแล้วนะคะ เรามีน้ำเงี้ยวแล้วเราก็มีเลือดนะคะ ขนมจีนเราก็ต้มเองนะคะ เพราะเราไม่มีขนมจีนให้กินเราก็ต้มเองนะคะ คุณผู้ชม ต้มขนมจีน เลือดก็สุกแล้ว นำเลือดออกมานะคะ แล้วก็คว่ำใส่จานนะคะ หลังจากคว่ำแล้วก็จะหลุดมาประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ ตามต้องการนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่นะคะ ตัดแล้วก็ใส่ไปในหม้อน้ำเงี้ยวได้เลยนะคะ สวยงาม ได้ใส่เลือดแล้วขนมจีน เสร็จแล้วนะคะ เลือดคุณยาย ทีนี้ก็ใส่สิคะ ได้เลือดแล้วก็ใส่สิคะ เห็นไหม นี่ดูนี่ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ใส่เลือดลงไปเลย ขนมจีนเลือดทำเองนะคะ ขนมจีนเลือดทำเองค่ะ นี่ เห็นไหม มีเลือดแล้ว มีลูกชิ้นแล้ว แล้วก็มี ขาดมะเขือเทศ จริงๆใส่มะเขือเทศนะคะ แต่ว่ามันน้อยไปนะคะ มะเขือเทศที่ปลูกเอง เดี๋ยวรอลูกสาวมะเขือเทศมาก็จะใส่เพิ่มนะคะ อืม อร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนคุณยายน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวทำเอง ขนมจีนต้มเอง เสร็จแล้ว เลือดก็ทำเองนะคะ กินได้ค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ